สวัสดีครับกิตติครับวันนี้มาโครงการน้องน้ำผึ้งครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบเอาให้ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะบ้านทรงจั่วซ้อนหน้าหลังของโครงการน้องน้ำผึ้งสุวรรณค้าไม้ครับ เดี๋ยวไปดูบ้านหลังนี้ครับขายเร่งด่วนเลยเดี๋ยวไปดูบ้านครับ ครับผมบ้านหลังนี้นะฮะหน้ากว้างหกลึก อ่า สิบสอง เท่าไหร่อ่ะโอ้โหเยอะพื้นที่เยอะอ่ารถผ่านไปนิดนึง นะอ่าท่านผู้ชมดู นะ ความสูงนี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะฮะหนึ่งเมตร อ่าแก่ๆนิดหน่อยน่าจะหนึ่งเมตรยี่สิบประมาณนั้นนะท่านผู้ชมผมประมาณนะครับเปลี่ยนเสาได้ยกสูงยกต่ำได้นี่ครับบ้านทรงจั่วซ้อนหน้าหลังหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหน้าครับ เรามาดูบ้านก่อนว่าเขาทำยังไงครับ เขาใช้เสาหน้า หน้าหกเสาหน้าหกเสคู่เปลี่ยนเสาได้ยกสูงได้หน้าต่างทรงยาวนะครับหน้าต่างทรงยาว นี่ท่านผู้ชม ชายคาบ้าน ซ้อนหน้าซ้อนหลังนะฮะมีบานประตูด้วยตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวห้องน้ำห้องน้ำ นะฮะ ห้องน้ำนะฮะนี่คือด้านหลังนะครับเวลาแยกก็คือจะแยกอย่างนี้ท่านผู้ชมตรงนี้ไปหลังหนึ่งโอ้โหนี่ตรงนี้ไปหลังหนึ่งขนาดสามคูณอ่าสามคูณหก ก็จะแยกจากตรงนี้แยกออกไปหนึ่งหลังและตรงกลางครับจะแยกซ้ายแยกขวาอีก เข้าผ่าซีกเลยนะฮะผ่าซีกเลยขนาดสามคูณหก หมายถึงแต่ละหลังนะครับที่ผมคำนวณครับตรงนี้ก็จะเป็น แยกออกมาด้านหน้าอีกหนึ่งคันรถอ่าฮะโครงการสุวรรณค้าไม้น้องน้ำผึ้งครับวันนี้เอามาฝากทรงจั่วซ่อนหน้าหลังราคาขายแบบเน็ตๆเลย ดูใต้คลิปและต่อรองกันเองครับความกว้างของบันไดก็ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบ นะฮะหนึ่งเมตรยี่สิบ นะประมาณยี่สิบนะความกว้างบันไดนะฝ้าเพดานตีแบบบางใบฮะนี่ตีแบบบางใบ นะครับ นี่มีตรงนี้ก็ซุ้มบันไดก็จะมี ตัวนั่งอยู่ด้วยขอโทษทีนะซุ้มระเบียงระเบียงที่ยื่นออกมาก็ด้านหน้าก็ประมาณสามเมตรนะครับท่านผู้ชมนะฮะสามเมตรแล้วก็ด้านข้างก็ประมาณสามเมตรตรงนี้ก็จะมีว้าวไปข้างในนิดนึงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเพื่อเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้ฝีมือดีครับนี่สุวรรณค้าไม้อีกหลังหนึ่งครับจำได้ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันสีอะไรยังไม่ได้ลงเลยเป็นไม้ดิบอยู่ท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่บ้านของ น้องน้ำผึ้งฝาห้องนะตีแบบแนวนอนนะครับท่านผู้ชม ตีแบบแนวนอนนะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชมดูนะครับลักษณะการทำบ้านนะครับนี่คือด้านหลัง นะฮะด้านหลังของตัวบ้านนะครับนะฮะ นี่คือน่าจะเป็นห้องครัวห้องน้ำนี่แหละเดี๋ยวเราไปสำรวจภายในนะครับตีลักษณะการทำก็ฝีมือดีครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวฮะก็คือยังไม่ได้ขัดสีนะครับก็คนไหนสนใจก็โทรหาน้องน้ำผึ้งเลยครับอยู่นครสวรรค์นะครับคนไหนสนใจก็โทรหาน้องน้ำผึ้ง นะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะ ลักษณะการทำนะเราไปสำรวจภายในนิดหนึ่งฝ้าเพดานบางส่วนก็ตีไว้แล้วบางส่วนก็ยังไม่ได้ตีนะฮะ นะอ้าวนี่ด้านหน้า ทรงระเบียง ตรง ซุ้มบันไดก็ตีไว้แล้วบันไดห้าขั้นมีบางขั้นด้วยความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบครับมีที่กันน้องหมายังทำไม่เสร็จครับพื้นยังไม่ได้ขัดครับเป็นไม้ดิบครับโอเคนะฮะ ลักษณะการทำครับนี่เป็นไงฮะ มีมานั่งด้วยครับฝ้าเพดานก็ตีเป็นรูปนี่เป็นกล่องอย่างนี้ฮะสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วเล่นหยักหัวมุมเนี่ยไม่รู้ก็เรียกอะไรนะอ่ะ นี่หน้าต่างครับบานละช่องช่องละบานครับบานประตูสไลด์ทางเข้านะครับโลหะเกรดเอนะฮะไม้สวยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเข้ามาข้างในฮะ สามคูณตรงนี้ก็สามคูณหกนะท่านผู้ชมนะฮะ สามคูณหกด้านหน้าก็สามคูณสามนะสามคูณหกด้านหน้าทั้งระเบียงทั้งบันไดทางขึ้นแต่ตัวห้องรับแขกนี่สามคูณหกนะครับด้านหลังก็อีกสามนะฮะก็ห้องเนี่ยเขาทำห้องใหญ่เลยครับท่านผู้ชมนี่ครับบางประตูบางเข้านะฮะ ใช้ไม้สักตีฝ้าเพดานนะครับท่านผู้ชมนะด้านในใช้ไม้สักตีฝ้าเพดานนะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมเข้ามาถึงก็ ห้องนอนใหญ่ครับห้องนอนใหญ่นี่ห้องนอนใหญ่เขาเสียอย่างเดียวก็คือยังไม่ได้ขัดเสียอย่างเดียวก็คือมันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับบอกแล้วว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอย่าว่ากันนะครับนี่ห้องห้องขนาดใหญ่นะครับสามคูณ หกนะฮะพื้นที่เท่าไหร่นะครับใหญ่นะหลังนี้นะครับ อ่าหกคูณเก้า หกคูณสิบสองเนี่ยใหญ่นะครับท่านผู้ชม ใหญ่มากๆประตูทางเข้าห้องครัวนะฮะห้องน้ำด้วยมีพื้นที่ใช้สอยมีบานประตูเปิดไปข้างๆนะฮะ ตีฝ้าไม้สักนะครับภายในตั้งฝ้าตั้งฝาและฝ้านะฮะใช้ไม้สักทองในห้องน้ำขนาดสองคูณสองนะท่านผู้ชมโอเคครับตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วตรงนี้มีช่องอยู่ดูฮะปิดตรงนี้นะท่านผู้ชมดู นี่ครับเข้ามาตรงนี้ก็มีห้องหนึ่งห้องนะทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งฮะ นะห้องนอนขนาดสามคูณสามนะฮะสามคูณสามโอเคครับนี่คือรายละเอียดฝ้าเพดานนะท่านผู้ชมดูนะครับแหมไม้สักทองนะตีนะขวาห้องก็บังใบฮะด้านนอกก็บังใบครับ ด้านนอกก็ไม้เนื้อแข็งครับด้านในก็เป็นไม้สักทองครับ โอเคครับประตูบานสไลด์นี่ตรงห้องรับแขกนะครับ ครับสรุปบ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างหกเมตรลึกสิบสองเมตรนะครับพื้นที่จะสอยนี่เยอะเลยครับหนึ่งซุ้มบันไดฮะ แล้วก็หนึ่งระเบียงครับหนึ่งห้องรับแขกสองห้องนอนครับห้องนอนที่ว่าห้องนอนที่หนึ่งอ่ะสามคูณหกนะครับส่วนห้องนอนที่สอง สามคูณสามนะครับแล้วก็มีห้องน้ำสองคูณสองแล้วก็พื้นที่ใช้สอยห้องน้ำด้วยครับเป็นรูปตัว แอล อยู่มีประตูเปิดออกด้านข้างนะครับ ฝาภายนอกตีแบบบางอ่าก็เรียก บางใบครับแนวนอนครับแต่ด้านในเนี่ยใช้บางใบเหมือนกันกรุนอกกรุในก็ใช้ไม้สักทองฮะฝ้าเพดานไม้สักทองครับราคาเน็ตๆเลยดูใต้คลิปต่อรองได้แค่บอกว่าดูมาจากกิติถั่วน้องน้ำผึ้งครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ